I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of.
ค่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ วันนี้ก็ถึงเมืองยองแล้วนะคะ ไปตลาดเช้ากันค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 4 เฮ้ย ไปกาละ เมื่อนะ ตอนนี้ 6 โมงเช้าแล้ว ตื่นตั้งแต่ตี 4 เมื่อที่นะ มาค้างว่า ตลาด มันมีหน่อปิ่งกับ พี่ขยับนะ <laughs> เออ เพราะอันเนี้ยน้องเรื่องอะไรนะ เออ เออ เห็นเพื่อนละ <laughs> ขอเขา
อันนี้ไปพูดแบบเชียงตุง
ซื้อของเล่นนิดหน่อย นี่ข้าวกำข้าวเกอมาแจ้ แล้วไป ปอข้าวเหนียวของพี่ซีนเอาแล้วนะ มาร้านมีแต่ จ่ายตลาดใน หนูข้าวเหนียวพี่อินซื้อมา และทีนี้ข้าวกำข้าวเกิมเนี่ยน้ำกินนะ อ๋อ โอเค จ่ายตลาดในเมืองยอง แต่เจ้าเปิดข้อมเป้าอันสดๆ กันเด้อ
เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยเท่านั้น ถ้าเอาขยะซ้ำนี่ป่ะ
<laughs>
ตาลงแล้วต้องเอานี่ เอ็มเอาอะ
จ้ะ แล้วก็
เออ ของมันไข่เนี่ย
เธอจะเอา
ของมันไข่เนี่ย เอาเลย
มันเช้าอยู่ มันไม่หิว
อ๋อ อันนี้ข้าวกำ อ๋อ อันนี้เอาเนี่ย เอาเนี่ย
โอ้
เจ๊ อำซะเขามาขายอะ อันเนี้ย อันนี้สองห่อ
อันนี้ก็เอาอย่า
อันนี้เอากี่ห่อ อันนี้เอากี่ห่อเจ๊ เขามาขายสองห่ออะ อันนี้ถึงสองห่อ จอยตลาด โอ้ ไม่ได้กินนานแล้ว ของกิน ตังทอน ตังทอน ฮัลโหล มาเมืองยอง <laughs> มีแต่คนตก ไม่ได้จ่ายตลาดละ <laughs> พี่น้อย ไอ้คนรู้จักยังไม่ได้มาเป็นหลายปี 10 ปี ก็จะประมาณนี้แหละ หายใจไม่ทัน <laughs> หายใจไม่ทัน <laughs> ไปดูก่อนว่ามีอะไร ทางนี้ไม่มีอะไรแล้ว ตังนี้มีทางไหนไปละ ไปไหน ไอ้คนลากก็ลากไปอะ <laughs> ที่ผักสมมีด้วยนะ อ๋อ มีกันหนาบนแก อันนี้เตวานะ อ๋อ ผักสมมีอันนี้เนี่ย นะ ผักสมมาขายอันนี้เนี่ย ผักสมอะ ผักสม เนี่ย มีอะไร อยากผักสมหมดเลย เมาเอ้ย เมาเอ้ย มันต้องว่าเมาเอ้ย เอาขายเดียว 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 เอา ดูดิ ปอแล้ว ปอแล้ว สองอันก็ ปอแล้ว ปอแล้ว สั่งกับมามาขึ้นมาเนี่ย ยินดีนะ โอ้ ดูนะคะ ฮะ เออ ตัวใหญ่เนี่ย จะ อีหลา อันลูกมันก็ใหญ่นะ เออ ถ้าอันนั้นไกเขาเมื่อลูกเป็นลาหัว ดู คนรู้จักข้างบ้านสมัยก่อนนะ ให้แบบ จริงใจมากเลย ดู ให้ของฝาก ให้ของกิน ฮะ แต่เจ้าเจ๊ก็ว่าจีนหมูเอียเลยแบบเอาอี <laughs> แต่เอาหลายเราเอาอีหนึ่งก็ได้เนี่ย เออ เมื่อติว่าอันติดมันไว้นะพี่
เอาอันติดมันกันเนาะ
เออ
สองก้อนได้ค่ะ
ขึ้นมีเหรอ เหอ น้ำพักไปกัน
เอาพักทำมิดนี่
อ๋อ
แล้วก็นุ่มนะน่ะ
เอาสองอันก็ปล่อยกัน สองอันก็ปล่อย เออ
เปิ้นมาเอาเงิน เปิ้นมาเอาเงิน
เจ๊ มา เจ๊ เจ๊ อีกหนึ่งก็ได้ มา เอ๊ะ หิวพอมา เอ๊ะ หิวพอมา
มาอีกก็ได้ล่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่
เออ ต้องเอาเนี่ย
เนื้อหมู
นี่ไอ้ล่ะตึงการรถได้ตึงอันนุ่มน่ะ มันถุงมา
อ๋อ อันนี้ขนาดมาตลาดเช้าแล้ว อ๋อ อันนั้นมา อ๋อ เขามักมาก แต่ไม่ได้กินนาน อ๋อ <laughs> ไปข้าวซอย แต่เมื่อไปขายข้าวหมุน <laughs> เออ นี่ ขนาดตลาดเช้านะคะ วายแล้ว ไม่มีคนแล้ว ไม่เหมือนตลาดเชียงตุงว่า ประมาณ 10 11 เที่ยงประมาณนี้เขาก็ยังมีคนเนาะ แต่ว่าตลาดเช้าเมืองยอง เขาจะตื่นกันมาตั้งแต่ตี 3 ตี 4 เริ่มตั้งแต่ตี 2 โอ้โห อะไรจะรีบไปไหนกันก็ไม่รู้ ญาติคุยกันนะ ประมาณนี้ ไอ้ซึมน้ำใยเกิน น้ำใยบ้านนั้นเนี่ย มัดกะเฮือแม่เฒ่า
มัดพันเหมือนอ่ะ
เอาอะ เอาอะ จิบเถอะพี่ นี่ ไอ้ไปตัวไทยนะ จิบเถอะกัน น้ำใยธรรมชาติ เอากี่มัดพี่ เอากี่มัด
เอาสองมัดก็แล้วกันนะ สองมัด
เนาะ เอาสองมัดว่ะ เอาสองมัดว่ะ ไม่จ่ายอ่ะ มันเดือดใช่เลยอะ ยกเถอะ จ้ะ เนี่ย <laughs> ไปแต่แน่เจ้าจริงเขาตั้งสายนั่นก็คัน
ตรงไปเรื่อยๆ
อัน เอ้ย ว่าตันหายใจนี่ ตรงอันแต่ก่อน <laughs> ได้หูจัก ตันหายใจไว้อะ เอากันนี่
มาเอ๊ะ ช่วย อ๋อ ตากินอันย่างเขาลุ่มเดี๋ยวเขาเอาสังมาหือเพิ่ม
เอาปากกังปางสิ เจียนส้ม หน่อส้ม
เดี๋ยวข้าวเหนียวเบี้ยวมาสี่ห่อกันนะ ปอเลย
ปออ่ะ ปอตั้งแต่ นี่เจ๊ เจ๊ นี่เขาปิ้งเขาอยู่นี่ดิ
ปิ้งอยู่นี่นี่
เออ มาแอล